Sorry ass DJ.
สวัสดีครับผม วันนี้ก็กลับมาอยู่กับช่อง 224 koihouse อีกแล้ว สำหรับวันนี้นะฮะไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเรามาเก็บประวัติปลาคาร์ฟในบ่อนี้กัน ถือว่าเก็บประวัติประจำปีฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็จะเอาซูซุยทั้งหมดในบ่อนี้มาวัดไซส์ดู มีทั้งหมด 7 ตัวด้วยกันนะฮะ แล้วก็อย่าลืมท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะอัปเดตลูกปลาคาร์ฟซูซุยที่เราเพาะกันครั้งที่แล้วอ่ะมาดูซิว่ามันไปถึงไหนกันแล้วไปดูกัน มาครับวันนี้เรามาเริ่มกระบวนการทำลายล้างหลังกัน เริ่มแรกก็มาตักน้ำก่อนเลยครับผม ตักน้ำแล้วเสร็จก็มาตักปลาต่อครับ อย่าไปกลัวครับหลังเราพังแน่นอน มาแล้วครับตัวแรกของวันนี้ เป็นปลาจากไทยโค้ยฟาร์มตัวนี้ปลาไทย ตามมาติดๆครับตัวที่2ตัวนี้ก็ปลาเราเพาะเองครับปลาไทยกากาของเรา ส่วนตัวที่3เป็นน้องจตุจักรครับจำได้ไหมที่เราไปซื้อกันมาวันนั้น ยังสบายดีอยู่นะครับ ยามาจู ตัวที่4ก็เป็นคุณแม่คอกล่าสุดเองครับผมปลาไทยจากไทยโค้ยฟาร์ม ครบองค์ประชุมพวกแก๊งตัวเล็กไปแล้วนะฮะ แก๊งตัวเล็กมี4ตัววันนี้ เดี๋ยวมาเรามาดู แก๊งตัวใหญ่กันบ้าง มาถึงตัวที่5ของวันนี้ฮะเป็นปลานอกครับผมซื้อต่อจากเพื่อนมา เพื่อนก็จำไม่ได้ว่ามาจากฟาร์มอะไรผมก็ไม่ซีเรียสครับ เราชอบแล้วก็จัดครับผม มาถึงตัวที่6กันแล้วนะฮะตัวนี้เป็นปลาไทยจากไทยโค้ยฟาร์มครับผม ฝากเข้ามา
ตัวสุดท้ายใหญ่สุดครับตัวนี้ เป็นปลานอกครับ ฟาร์ม ไม่ทราบเหมือนกัน ตัวนี้ก็ซื้อต่อมาจากเพื่อนครับ เพื่อนปล่อยให้
เชี่ยดูดีมาก
อืม
เออพี่ถ่ายเอง
นี่ฮะ อาการของคนที่แบบนานๆตักขึ้นมาดูที ขอเล็ง ชัดๆหน่อย ลูกๆเป็นไงกันบ้าง
ลงแล้วมาหาพี่
แม่ขอถ่ายปลาก่อน อ่ะ
ลงแล้วมาหา เฮ้ยมันมาดูดเท้ามันมาดูดเท้า
<laughs> สปาปลาจะชัด
นุ่นถ่าย ลอกขึ้นมาดูใหม่ดิ ลอก ขึ้นมา เร็ว ลอกดู
เห็น
เอาอีกเอาอีกเน้นตัวเด็ดๆที่เป็นเทยสากมากเลยมันไปหนีวะลูก กระเทยโคตรสาก
สงสัยจะแตกเนื้อหนุ่ม
ดูดิ เดี๋ยวพี่เอามาถ่ายกับพี่เอาพี่
มาครับ ได้เวลาวัดกันจริงๆแล้ว เดี๋ยวเราเริ่มจากพวกตัวเล็กๆก่อน ง่ายๆ ไอตัวนี้คือตัวที่เพาะเองนะฮะ
ดูปลานะ
อายุปีกว่าๆ ยังไม่ถึงปีครึ่ง
52
ปัจจุบันก็ 52 เซนแล้ว
ตัวนี้เดี๋ยว
สากมากตัวผู้ 100% ไม่ต้องสืบเลยตัวนี้
ถ่าย
ตัวต่อไปเป็นไอปลาไทยครับ จากไทยค่อยฟาร์มตัวนี้ ตัวนี้ก็อายุประมาณปีครึ่งนะ ปีครึ่งรู้สึกประมาณนี้แหละ ขนาดก็ประมาณ 47 เซนติเมตรครับตัวนี้ น่าจะตัวเมียตัวเนี้ย
47
ต่อมาก็เป็นน้องจตุจักรครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ไซส์ยังไม่น่าขยับอะไรมากฮะ เพราะว่าเพิ่งซื้อมาได้แค่เดือนกว่าๆเอง เขาก็คือคุณพ่อของคอกล่าสุดเนี่ยฮะ ตอนนี้ก็ 57 เซนติเมตร
ก็ 57เท่าเดิมนั่นแหละ เพราะว่าเพิ่งมาไม่กี่เดือน ก็เดี๋ยวคือตัวนี้ก็ต้อง57เท่าเดิมเพราะมันเพิ่งผ่านไปแป๊บเดียว คุณแม่
ตัวนี้ก็คือภรรยาของเขาครับผม ก็น่าจะ 57 เท่าเดิม เพราะว่ามันเพิ่งผ่านมาได้แค่เดือนเดียวเอง จากไอ้คลิปที่เพาะอะนะฮะ
57เท่าเดิม เหลือ3ตัวใหญ่
เป็นคิวของพวกตัวใหญ่แล้ว ตัวนี้คือแบบแปลกมาก ผมนิยามไม่ได้เลยว่ามันเป็นเพศอะไร ตัวมันสาก แต่ว่าช่องเพศมันกลมๆ เหมือนตัวเมียแต่ไม่ปูด
67
รีดน้ำเชื้อก็ไม่มี
ที่ตัวมันสั่นจริงไม่
<laughs> ขอเรียกเขาว่าน้องกระเทยแล้วกันตัวนี้ งงเหลือเกิน
ดูที่อื่นเหมือนกัน
ไอ้เจ้าตัวนี้เป็น ปลาไทยจากไทยค่อยฟาร์มฮะ ตัวผู้ สากแบบกระดาษทรายตัวนี้
ล่าสุดมัน70 ก็ใช่
ล่าสุดก็ คือเดือนก่อนอ่ะ เหมือน 71 นะอะไรอย่างเงี้ย เดือนนี้มัน ประมาณ 72 อ่ะ
เนี่ย72แล้วเนี่ย
คือวัดยากเพราะว่าไอ้กะละมังมัน
72พี่ว่ามันโต
โคลงเคงตามน้ำอะฮะ บางทีมันดูเหมือนแบบ
หนึ่งสองสาม
ไม่ใช่ไซส์ของมัน แต่ผมกะดูแล้วมันก็ประมาณนี้ฮะที่วัดมา
72
แล้วก็อีกอย่างก็คือผมติดสติกเกอร์ไม่ตรงฮะ
เริ่มต้น
เวลาวัดก็ต้องบวก1ตลอด <laughs> ตัวสุดท้ายพี่ใหญ่ของเราปลานอกที่ซื้อต่อมาจากเพื่อน
บ้าง วัดซ้ายที่ปลา
ตัวนี้เป็นตัวเมียครับ 100% ขนาดก็ประมาณ 74-75 ครับ ประมาณนี้แหละ คือวัดยากเพราะว่ากะละมังมันโอนเอ็นตามน้ำ
มันวัดไม่นิ่งเพราะว่า
แต่ที่ตักขึ้นมาวัดในบ่อผ้าใบเพราะว่ามันจะได้ปลอดภัย เผื่อมันกระโดดมันก็กระโดดกันอยู่ในนี้แหละ ไม่มีปัญหาอะไรไง
70 75
ปลอดภัยกับตัวปลาของเรา และนี่ก็คือการวัดไซส์ปลาคาร์ฟซูซุยในบ่อของผมนะฮะ 7 ตัวเรียบร้อย ชิวๆ หลังหักไปเลย มาต่อด้วยอัปเดตลูกปลาซูซุยที่เราเพาะกันฮะ ก็พี่ๆเพื่อนๆหลายท่านอาจจะทักมาถามอยากขอแบ่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คือผมก็ไม่ได้ห่วงหรอกแต่ว่า คือขนาดผมยังไม่มั่นใจปลาตัวเองเลยว่ามันจะสวยไหมนะฮะ <laughs> ก็เลยไม่อยากให้พี่ๆเพื่อนๆมั่นใจ เพราะว่าถึงแม้ว่าตัวแม่เขาจะดูสวยอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าลูกเขาจะสวยตามแม่ขนาดนั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วผมขอบอกไว้ก่อนเลยว่าอย่าคาดหวังกันมากเลยฮะ <laughs> อันนี้ก็คือในบ่อไฟเบอร์นะครับ ผมก็พยายามแบ่งให้มันเท่าๆกัน2บ่อ มันจะได้ไม่แออัด มันก็โตขึ้นนะ แต่ว่าก็คงไม่ได้ไวเวอร์อะไร เพราะของเรามันก็ไม่ได้ลงบ่อดินด้วยแหละ แล้วก็ที่ผมแยกไอ้พวกนี้ไว้ในกระชังก็คือมันเป็นฆาตกรครับพวกนี้มันโตไว มันก็คือพวกหัวคอก แล้วก็พวกที่แบบไซส์กลางคอกขึ้นมาอย่างเงี้ยมันจะโตไว ถ้าไม่แยกไว้นะไอ้พวกนี้เนี่ย ถ้าว่ายไปเจอตัวเล็กๆอ่ะมันตอดฟึบหาย ไม่งั้นนี่คงหมดบ่อไม่เหลือ ก็เลยต้องขังคุกเอาไว้พวกนี้ <laughs> มีประวัติฆ่าพี่ฆ่าน้องกันมา แล้วดูเทียบขนาดฮะ ขนาดมันก็เริ่มต่างแล้วนะ ถ้าดูจากสายตาอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็แยกไว้ก็ปลอดภัยสุดฮะ แล้วก็อาหารช่วงนี้ผมก็ให้เป็นลายแดงครับผม คือมันจะดีกว่าไข่ในแง่ที่ว่า มันจะน้ำไม่ค่อยเสีย แล้วก็ผมสังเกตนะถ้าให้กินไข่อะ วันดีคืนดีมันจะมีพวกตัวใหญ่ๆที่ตาย แล้วก็มีไข่แดงอะ คาอยู่เต็มท้องเลย ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะ แต่เวลาให้ลายแดงอะไม่ค่อยมีปลาตาย แล้วก็ดูปลามันก็ชอบ คุณภาพน้ำก็ไม่ค่อยตกเท่าไหร่ เนี่ยฮะ ปัจจุบันพอให้ก็ว่ายมาตอดกันแล้ว พวกนี้ก็คือพวกที่อยู่ในกระชังอะนะฮะ ไอ้พวกแก๊งฆาตกร ก็คือมันโตไวกว่าชาวบ้านก็เลยลองตักมาดูซิว่า พอมีสีนิดๆหน่อยๆให้เห็นหรือยัง พวกที่ผมคัดมาไว้ในกระชังก็คือ ผมไม่ได้คัดจากลายหรืออะไรเลยนะฮะ เพราะว่ามันยังไม่มีลายให้เห็นตอนที่ผมคัดมา ก็คือตัวไหนใหญ่กว่าเพื่อนเริ่มเกินไซส์ก็คัดมาใส่นะฮะ ไอ้พวกนี้พอตัวใหญ่ๆเริ่มเห็นลายนิดๆหน่อยๆแล้วนะ เริ่มมีสีส้มๆขึ้นมาด้านข้างแล้วบางตัว นี่ฮะ อันนี้ก็พวกตัวใหญ่ๆ มันจะเริ่มมีสีแล้ว มีตัวไหนมีแววบ้างไหมฮะ <laughs> ดูยากครับ พวกนี้อย่าไปคาดหวังมาก เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาขายฝันเราประจำพวกเนี้ย วันนี้สวยพรุ่งนี้เละอะไรอย่างเงี้ย เรื่องปกติ เดี๋ยวผมจะตักมา2ตัวนะฮะ ตัวที่ผมเริ่มเห็นลายแดงวิ่งข้าง นี่ครับ 2ตัวนี้ คือไม่รู้มันจะเปลี่ยนแปลงในทางไหนนะ แต่ถ้าเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีก็เนี่ยฮะ อนาคตยศดาว2ตัวนี้ เห็นไหมฮะ มันเริ่มมีแดงด้านข้างแล้ว ถือว่าเป็นพวกหัวคอกด้วยนะ 2ตัวเนี้ย แต่ก็อย่างว่าฮะ ไอ้ถ้าเป็นหัวคอกมันก็มีโอกาสเป็นตัวผู้สูง ยังไงก็ตามฮะ เดี๋ยวผมจะคัด 5 ตัวที่สวยที่สุดในคอกนี้ไว้ แล้วก็เดี๋ยวมาทำพัฒนาการในระยะเวลา 2-3 เดือนให้ชมกัน ยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามนะฮะ จริงๆผมก็ไม่ได้เก็บหมดหรอก เก็บหมดก็เป็นไปไม่ได้ไม่ไหว เก็บสัก2ตัวอะไรแบบเนี้ย ค่อยๆทยอยคัดออก ก็ดูๆในเพจผมไว้ก็ได้ฮะ คือตัวไหนผมไม่ชอบหรืออะไรผมก็ค่อยๆคัดออก แล้วสำหรับคนที่ชอบคลิปของผมนะฮะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วย คือ 1 ไลค์ 1 Subscribe นี่ก็เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆอย่างเราแล้ว ยังไงก็ฝากสนับสนุนผมด้วยนะฮะ ก็ผมกำลังตามหาซูซุยเพศเมีย 58 เซนติเมตรขึ้นไปนะฮะ เอามาเป็นแม่ ว่าจะให้ลูกชาย ไอตัวที่6อ่ะ ไอ 71 72 เซนอ่ะ คือใครมีก็ทักผมมาในเพจเลย ขอกรุงเทพปริมณฑล เพราะว่าเดี๋ยวผมจะขับรถไปดูตัวจริงเอง ใครมีก็ <laughs> รบกวนด้วยนะฮะ เผื่อใครเบื่อๆอยากปล่อย